สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะมาค่ะ มาดูนะคะ วันนี้นะคะป้าอรก็ดำนาแปลงสุดท้ายนะคะ แปลงสุดท้ายนะคะ มาดูว่าใครมาช่วยป้าอรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ น้ำเยอะมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องดูสิคะ เต็มเลยนะคะ ที่นาป้าอรนะคะ วันนี้ก็มีฝนตกปล่อยๆนะคะ ที่เมื่อวานนี้ป้าอรไม่ได้ขึ้นไลฟ์ก็เพราะว่าฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะคะดำตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ นี่นะคะป้าอรดำเมื่อเช้านี่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะป้าอรมาดำตั้งแต่เช้านะคะ วันนี้ก็วันเข้าพรรษานะคะป้าอรก็ไม่ได้ไปวัดนะคะ แต่ก็ฝากปัจจัยไปกับย่าพานะคะ ไปทำบุญด้วยนะคะ ฝากปัจจัยนะคะ นี่นะคะป้าอรก็มาดำ ตั้งแต่เช้ามาถึงตรงนี้นะคะ อันนี้คือที่นาแปลงสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ ดำเมื่อเช้าเนี่ย ส่วนตรงนั้นนะคะก็ มีย่าพาและก็ น้องแหม่มนะคะ มาช่วยนะคะ อีกแรงหนึ่งนะคะ ดูเลยนะคะ แต่ตามป้าอรมาดูเลยค่ะ ลงที่นาเลยนะคะ พาคุณ เอฟ ซี ลงมาเดินที่นาเลยนะคะ เนี่ย ขณะนี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ป้าอรก็ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายคุณ เอฟ ซี ได้เห็นเพราะว่ามีมีฝนนะคะ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ป้าอรก็เลย ขึ้นไปกินข้าวต้มนะคะ กินข้าวต้มเสร็จแล้วก็เลยลง ลงมาฝนก็ยังตกปล่อยๆ โอ้ยหมวกกับบใส่เนาะน้องแหม่มเอ้ย ทุ่มเทขนาดเลยค่ะ <laughs> เบ๊ะอันนี้เอานี่มาฝากนี่ซื้อมาสองขวดกินละขวดหนึ่งสปอนเซอร์ กินแล้วจะได้ จะได้ปึ๋งๆหน่อยสปอนเซอร์นี่นะคะป้าออนซื้อมาสองสองขวดป้าออนกินแล้วขวดหนึ่ง ก็เลยให้ย่าพาขวดหนึ่งสปอนเซอร์ เอาเบะ เฮ้อบัดนี้คืองมยังสั่นเนาะบัดนี้
เด็กที่ใส่กล้าหน่อยเถอะ
โอ้
ฮะ
โอ้ยใส่หน่อยละเพื่อมันเท
ใส่กล้าหน่อย บอก
จังเบิ่งบัดมันขึ้น
เบะใส่หลายๆเจ้านี่แน่โอ้เจ้ากระไดคอยเฮงจิไปตามเอาก้าไปเสียบข้างในก้าเหลือหลายอย่างนี้
ใส่มามาก
บัวยันบ่พอเหรอ
เอาใส่อีกจักน้อยในเบะ
อยากพวก สองขีดสามขีดพอ จะเบิ่งบัดมันขึ้นแล้วมาเบิ่งใส่กัน
มาแล้วนะคะ มากระดกสปอนเซอร์แล้ว <laughs> ห้อง เอฟ ซี กินน้ำแน่เนี่ย
ว่าสิไปเที่ยวหมากไปกินสปอนเซอร์บ่
<laughs> อืม อืม
เออไปกินสปอนเซอร์ก็
กินสปอนเซอร์ก็มันบ่
มาเด้ อ
<laughs> มาเด้อว่าท่านกินสปอนเซอร์นะ
โอ้ยมีแห้ง
อืม อันเดสันมีแห้งว่าสัน ฝนตกปล่อยๆค่ะ เบิดมือมือนี้แต่แต่เช้าพุ่นค่ะ นี่นะคะน้องแหม่มกับ หมวกกับบ่ใส่ค่ะเพิ่นว่าหนหวยว่าสั่น ตะกี้ก็ใส่ดีๆเด้อค่ะ หมวกเพิ่นน่ะกระถุง
มันลมพัง
ถุงยางเนาะหมวกเพิ่นก็ได้เออเพิ่นว่าล่มล่ม ล่มพัดว่าสั่น ถุงพลาสติกแม่หมวกเพิ่น
ยืน
อืม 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 บ่พากันหิวข้าวแน่บ่ล่ะ
ให้มาดำให้มันเหลว
บ่ เออ
จะเมื่อเธอเดียว
อืม
ที่ข้านขึ้นไปขึ้นมา
อืม บ่ายสองสิบ่ายสามโมงแล้วนี่
ก็ดี
ก็พอดีกินข้าวแลง
อืม ฝนฝนตกปล่อยๆวันนี้พายุพายุเข้าตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝนตก ป้าออนก็ไม่ได้ถ่ายคือแบบกลัวฟ้ากลัวฝนเนาะ เมื่อวานนี้ก็เหมือนกันนะคะป้าออนก็ว่าจะขึ้นไลฟ์รอบรอบเย็นนะคะแต่ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะว่า ฟ้า มัวฝนมัวฟ้ามานะคะเมื่อวานเนี้ย วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวป้าออนจะให้ดูท้องฟ้านะคะท้องฟ้า ดูท้องฟ้านะคะ ฝนตกปล่อยๆนะคะ วันนี้ป้าออนก็เพิ่งถ่ายให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะเดี๋ยวจะว่าไม่ ไม่เห็นหน้าเห็นตาป้าออนเนาะนี่นะคะ ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วแปลงแปลงสุดท้าย เนี่ยตรงนี้ก็ย่าพากับน้องแหม่มมาช่วยนะคะกำลัง กำลังเดินเดินถอยถอยถอยดากนะคะเนี่ย <laughs> ถอยตูดนะคะเนี่ยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยป้าออนก็มาดำตรงนี้นะคะ ดำรัดกันนะคะดำรัดกัน ย่าพาไปนั่งเคี้ยวหมากแล้วนะคะโน่นนะคะ กินสปอนเซอร์เรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งเคี้ยวหมากแล้ว
ไอ้ลุมนี่
นั่งเคี้ยวหมากนะคะ ไม่เป็นไรไม่หมดเดี๋ยวค่อยไปซ่อมอยู่ข้างล่างโน่น เพราะว่าข้างล่างก็ห่างกันกระโยนกระเย็นเดี๋ยวค่อยไปซ่อม ไปสามเออตรงที่มุมมุมน้ำมันไหลนะยาย เพราะว่าเป็นข้าวข้าวดอหมด โน่นข้างล่างโน่นอยู่มุมมุมนั่นนะ บรรยากาศ นี่นะคะจากนี่ แล้วก็มานี่นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะ จากนี่มานี่นะคะใกล้จะใกล้จะ ใกล้จะจะหลดกันแล้วใกล้จะถึงกันแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือก้าประมาณสิบสิบกว่ามัดก็เสร็จนะคะ ก็คนละอีกคนละสองสามมัดก็ จะเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะขออนุญาตไปดำนาต่อให้เสร็จก่อนนะคะเพราะว่าย่าพาก็ทุ่มเทมากนะคะคือจะจะเสร็จก่อนถึงจะกินข้าวนะคะเพราะว่ากินข้าวมาจากวัดแล้วนะคะ นี่นะคะ ย่าพา บรรยากาศ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีนะคะ